ไม่โพสในเฟซ ค่ะ เสียงแหบหน่อย
เอากาแฟไหม
แต่งงานใหม่แล้วค่ะทุกคน น้ำท่อมเค็มมาก สวัสดีค่ะ
เป็นสาวแล้วลีขนาดมีลูกแล้วเนี่ยตายังคิ้วเลย
ไม่เกี่ยวมันจะไม่ร่วงหรอกฮัลโหลสวัสดีค่ะ แต่งงานใหม่แล้วนะทุกคน ใครไม่ได้มานะคะ คือพลาดนะ ผัว3 คนนะคะรอบนี้ พี่ออยแต่งตัวไปไหนคะแต่งงานค่ะวันนี้วันแต่งงานค่ะ นี่วันแต่งออยค่ะ
เจ้าบ่าว3 คน
เจ้าบ่าว3 คนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ไปใส่นอละ นี่วันแต่งค่ะน่ารักครับ ไปถ่ายอะไร
อะไรก็บอกแต่งงาน
แต่งงานแต่งงานวันแต่งหน่อย แต่งงานหน่อยค่ะกับผัวคนใหม่เอ้ยผัวคนเก่าด้วยแหละ แล้วก็ผัวใหม่อีก2 คน
3 คน
งานอะไรครับงานแต่งค่ะ ไปงานไหนไปงานไหนครับออย งานออยค่ะวันนี้เป็นงานออย น่ารักมากๆเลยค่ะสวย สวยไหมทุกคน สวยอยู่ เลิศค่ะ สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่
พูดจริงๆกับวันแต่งงานครับผม
อ่ะ
ก็ตามจริงแล้วแต่งงาน
พูดจริงค่ะพูดจริง
เจ้าบ่าวกี่คน
มือดำไม่บวม
ไปโดนอะไรมามือดำ
พี่ดอกข้างบนนี่แหละ เก็บหน้าเก็บตา ไม่ได้นี่หว่า สมัครผัว เพิ่มเป่าออยไม่โห3 คนนี้ก็ตายห่าแล้วค่ะ3 คนนี้ก็ตายห่าแล้วค่ะบอกเลย
ผัวคนไหนครับ
นึกว่าเจ้าสาว <laughs> ก็บอกเป็นเจ้าสาวอย่าให้ดูเจ้าบ่าวค่ะวันนี้เจ้าบ่าว3 คน จริงพูดจริง พูดจริงนะเนี่ยไม่ใครเชื่อเลยเหรอ บอกเลยค่ะเป็นแบบ ดังไปทั่วโลกแน่นอนผัว3 คนเนี่ยเนาะ ดังไปทั่วโลกแน่นอน พี่ออยได้สักปากไหมคะได้สักค่ะสัก อะไร ฟันจะเข้าทีวะ
งานแต่งใครอะครับพี่ออย
งาน
พี่ออยได้สักปากเนาะ
แต่งออยค่ะ กับผัวมาอีก2 คน
ถ้าต่อขนตาคมกว่านี้นะ
ใช่เอาไม่ต่อทุกคน เอาหน้าแบบธรรมชาติ ที่สุด สร้อยเข้าไปในปลอกคอใช่เมื่อกี้เจ็บเลยอะ อายุเท่าไหร่คะ23 24ค่ะมีผัว3 คนค่ะ เรื่องจริงไม่ได้โม้ สวยจ้าน้องออย ขอบคุณค่ะ
สามไม่พอต้องสี่ครับ
รางวัลของเราอีฟองอีดอกได้จ้ะที่รัก ผัวเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ เรื่องธรรมดา ขอดูเจ้าบ่าวหน่อยค่ะเจ้าบ่าว อยู่อีกที่หนึ่งนะคะกำลังไปเจอกันค่ะ แต่งกับคนที่เท่าไหร่คะพี่ออย แต่งกับคนที่เท่าไหร่คนที่3คนที่
30,000 กว่า
ไม่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คนที่8,672
อ่ะสาวก็ได้ แต่จริงเหรอคะใช่
8,672
กับ 673
ค่ะขอดูเจ้าบ่าวหน่อยกันไปเจอเจ้าบ่าวค่ะ
กับ73
กับ 673
เอาอีกดีคนที่ 4ดิ เอ้ยมุมไปฝั่งนู้นดิ
ดูแล้ว
เขาบอกเอาคนที่4อีกได้ค่ะเดี๋ยวคนที่4ตามมาค่ะ ตอนนี้คนที่ 4
คนที่สี่เดี๋ยวเปิดรับสมัครอีกประมาณ2 เดือน
คนที่4อยู่ที่ฟาร์มพอตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยคนที่สี่ยังไม่โต
อ๋อเหรอ
เออคนที่สี่ยังไม่โต
คนที่4ยังไม่โตค่ะ
ผมจะน้องอันดาเลย เอาอันดาก็พอแล้วมั้ง
เอาทั้งครอบครัวเลย
โอ้โหเฮีย
วันนี้ใส่ชุดไทยด้วยใช่ค่ะ คนวังกะพี ใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่
ไอ้เหี้ย พี่ออยลองถามเขาว่าแก้วเซเว่นนี่มันเจาะรูไหน
สัตว์นี่เล่นมุกหรืออะไร
ไม่ใช่มันอ๋อนี่มี
งานแต่จ้าน้องออ
เอ้ยนี่มันที่กระดกไม่ใช่หรอ
เพิ่งออกจากร้านแต่งตัว
ยขอบคุณนะคะ
กำลังจะไปบ้าน
ไปไหนคะ
รอขบวนขันหมากแห่มา
ใช่ค่ะ
สามขบวน
ใช่ค่ะตอนนี้
ช้างสามเชือกพอดีนะ
โอ้เนี่ย
เออช้างสามเชือก
ของน้องวายุก็เป็นตัวเล็กจ้ะ
ตาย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 
ของพี่อันดาจะเป็นตัวผู้ตัวใหญ่สุด
นะ ถ้าแปะขนตาสวยมากใช่ทุกคน
คนกลางนี่อายุเท่าไหร่นะเอ้ยคนกลางนี่ชื่ออะไรนะ ชื่อเมฆปะ ไม่ใช่
อันดา
ท้องฟ้าเหรอไม่ใช่ดิเป็นดาวน้ำใช่ไหม
บินดินน้ำลมไฟอ่ะ
เออรู้แล้ววายุอารมณ์
เก็บหน้าบ้านหน่อย บ้าทุกคนอ๋อไม่เล่นยาขอโทษ
คนสุดท้ายอะดิน
สายฟ้าคนสุดท้ายสายฟ้า
ค่ะเก็บหน้าบนหน้าบ้านไม่มีหรอก
เออ
สินสอดแพงไหมคะโอ้โหหลายสิบล้านค่ะ
งั้นแสดงว่าคนนี้ต้องเป็นดิน
สินสอดหลายสิบล้านทุกคน
อะภูผาปะวะ ใช่ปะที่เขาบอกอะอะไรภูผาอะไรเขา
น่าจะ
ชุดแบบนี้ใช่พี่ออยปะคะ ใส่ชุดนี้ใช่พี่บอยใช
นี่วัดพิกุลทองนี่วัดพิกุลทอง
่ แต่งที่ไหนคะแต่งที่ลาดลีค่ะ
เมาเขยลาดลี
เมาเขยลาดลีค่ะ
โอ้โหเย็ดแม่คนดู2,800
เอาลูกเจ้าของฟาร์ม
ใช่ เอาลูกเจ้าของฟาร์มค่ะ
วันนี้พี่ออยจะเป็น
โอ้เจอที่บ้าน
ไปฟาร์มไปฟาร์มเขาให้ไปฟาร์ม
นี่วัดพิกุลทอง อ๋อเฮียแล้วไม่บอกกูเฮียกู
เอ้า
เอาก็
ก็มาแล้ว
เขาคุยกันบนโทร่ศัพท์อยู่
กูบอกอยู
อะไรนะ
ผมยังรู้เลย
งานแต่งออเหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะก็อายุเท่าไหร่ 23 24 ค่ะ23จะ
กูคิดว่าให้เข้ามาวัดก่อน
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปบ้านก่อน
24
ขบวนขันหมากเขาจะแห่ตรงวัดใช่ไหมเราเขาไม่ให้เรามาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมกับขบวนนั้นก่อนแล้วเราค่อยมารอนี่เดี๋ยวเขาให้มารอนี่
วันนี้ผัว3 คนไม่รู้จะเป็นไงนะ
คือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปิดสี่แยกเนี่ยประมาณเนี่ยฝั่ง
เพราะว่ามันจะมาสามขบวนเลยใช่ไหม
นี่หน้าสดจริงๆเหรอคะแต่งคนก็แต่งอ๋อแต่งอ่อน
ใช่ฝั่งละ 5 โล
ขบวนฝั่งนี้แล้วขบวนฝั่งนี้แล้วขบวนในวัด
ใช่ของพี่อันดานี่จากฝั่งกลาง
ๆอ๋อไม่อยากแต่งเข้ม ใช่
ของคนกลางนี่จะอยู่ฝั่งนี้อันนี้ของน้องวายุ
อันนี้คือ สามแยกนะคะที่บอกว่า เจ้าบ่าวจะมาเจอกันแต่ต้องเจอกันอีกทีที่บ้าน
คือจะมาบรรจบกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็จะบึ้งเข้ามาหาพี่ออยคนเดียวเลย
สวัสดีค่ะออกไปงานแต่เช้า
<laughs> เป็นตุเป็นตายอ่ะ
รอยเส้นซี่มืออีกครึ่งนึง อันนี้ครึ่งนึง
สีหูน้ำจุบันนี้
ตัวอะไรกัน
ฮัลโหล
ไลฟ์สดอยู่
อ้าวเจ้าบ่าวไม่ตั้งขบวนเนี่ย
เจ้าบ่าวเอาเจ้าบ่าวมาตั้งขบวนล่ะ
จะบอกไม่ตั้งกระบวนเหรอ
เอ้ยอยู่ว่าไป ใช่ค่ะ
แต่งตัวยังเจ้าบ่าวอ่ะ
เจ้าบ่าวไปอาบน้ำก่อนเร็วรีบมาแห่กันมากเร็ว
ทุกคนเจ้าบ่าวนี่
พี่ออยเอากลับกล้องไลฟ์สดให้ดูพวกพี่อ่ะ
พี่หนูบอกว่าหนูแต่งงานมีผัว3 คนหนูบอกฮาเลยจริงเหรอ
ใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยดูทุกคนคนดูคนเยอะ
มาปั่น
ได้มาปั่นนะจ้าที่รัก
นี่
แล้วส่งท้าย
เอ้ยผู้ชายโทรหาเป็นนี้นี่คือที่รักหมดทุกคน
นี่ค่ะ บอกเลยค่ะตอนนี้ผัวออยกำลังขายกางเกงยีนอยู่นะ
<laughs> อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ระยองค่ะ
เซ็นทรัลระยอง
เซ็นทรัลระยอง
ตกลงผัวใครเนี่ย
หาผัวกู ตอนนี้ผัวออยกำลังขายกางเกงอยู่นะตอนนี้อยู่ที่แก๊สโซลินยังไม่มายังไม่ แห่ขันหมากมา
กางเกงยีนยี่ห้ออะไรนะปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน
นี่ดูเจ้าบ่าว ดูเจ้าบ่าวคนนี้
อะไรปั๊มน้ำมัน
ดูเจ้าบ่าวลาดลี
เกงโคตรสวย จะบ่าวลาดดี
ลูกสาวไปไหนคะ อ๋อลูกสาวอยู่กับพ่อเก่าค่ะตอนนี้ได้ผัวใหม่แล้วค่ะ3 คน
<laughs>
ลุคนี้สวยมากพี่ออขอบคุณนะคะ โอ้โอ ทันไลฟ์สดครั้งแรก ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้นะคีโมอ่ะคีโมอะไร
ใครบอก
นี่ไงนี่ไงไอเสือ
อันนี้เรื่องจริงอย่าให้ดูเจ้าบ่าวเลย
ไอเสือส่งข่าวมาเตือน
อย่าให้ดูเจ้าบ่าวอย่าให้ดูเจ้าบ่าว
3จังหวัดกรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการเจอน้ำประปาเค็ม
ถ่ายที่
เออ
เลี่ยงการบริโภค
ฟาร์ม
บอกแล้วมันออกข่าวตลอดเลยอะแต่เราไม่รู้เอง
พี่อาร์มเจษดายังครับ
เข้าใจไหม
กำลังไปถึงค่ะกำลังไปถึงค่ะ
ก็บอกว่า
งานแต่งค่ะงานแต่งออยแล้วโอ้โห
อืม
น้ำก่อย
อีก3 คนค่ะ
มันขึ้นไปยันนู่นเลยปากเกร็ดแถวนนท์เลย
อืม
น้ำก่อยอะ
ช่างเอในตำนานน่ารักจังเอ้ยไม่ได้หวง หวงหวงพี่ออยลืม ล้างมือมามือเมื่อกี้ออยแตะผมทุกคนแล้วมันก็เลยดำมาเป็นแบบว่าที่โปะผมอะ
เหมือนมัคคารา
ถึงแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เรียกที่บ้าน บ้านบ้านบ้านพ่อผัวใช่
ถึงแล้วถึงแล้ว ใช่บ้านพ่อผัว
บ้านเขยบ้านเขย
มัน
บ้าน
พ่อ
บ้านพ่อปู่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ก็เขยเขยคือลูกเขาไง
มาแล้วจ้าทั้งสอง <laughs> ผัวออยมาแล้วนะผัวออยมาแล้วทุกคน
เจ้าบ่าวบ้านเจ้าบ่าว นั่นไงน่ะเขากำลังนั่งดูช้างกันอยู่น่ะนั่งดูช้างขี้กันอยู่น่ะ
ผัวออยมาแล้วค่ะ
ตอนนั้นผัวอีกคนหนึ่ง
ใช่
เอ้ยผมเอาใส่
ถ่ายนางเหรอคะรู้ดีอีกแก
พี่ออยถ่ายช้า
รู้
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ตรงไหน
ดีไปหมด
เอาโทรศัพท์ไปด้วยเอาโทรศัพท์ไปด้วย
รู้ดีไปหมดใช่ค่ะเอาถ่ายงานสารภาพก็ได้
พี่ออยถ่ายช้าผมไปไหน
แต่ผัวสองคนออยมาแล้วแหละ ฮะ ทำไมนะ
จะล้มกับมึงไหม
ทำไมอะ ตึงตึงเฮ้ย
รองเท้าส้นสูงอ่ะ
อย่างรถอะ
ใส่ได้ป่ะหรือยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องก็ได้
ถ่ายงานเหรอคะใช่ถ่ายงานทุกคนใครบ้าใครมีผัว2-3 คนแต่ก็มีจริงเหรอคะ แต่ สาระปะเนี่ย โกหก